เรื่องราวที่คุณจะได้ฟังหลังจากนี้สร้างขึ้นจากจินตนาการโดยมีตัวละคร เหตุการณ์ และสถานที่เป็นเรื่องสมมุติทั้งหมด เพื่อเป็นการให้กำลังใจทีมงานผู้สร้างสรรค์ โปรดกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามผลงานของช่อง BMIX Teller ครับ นิดอยู่ที่แกลเลอรี่กับไทม์ตั้งแต่เช้า ไทม์พยายามทำตัวให้เป็นปกติ แต่ว่าดวงตาของเขายังคงแดงก่ำจากการดื่มหนัก เมื่อคืน ไทม์กำลังตรวจงานศิลปะชิ้นใหม่ที่เพิ่งมาถึง นิดไปนั่งรอที่มุมนั้นก่อนนะลูก อย่าเพิ่งไปจับต้องอะไรที่จัดแสดงอยู่ล่ะ นิดไม่ตอบโต้ แต่ว่าเดินไปนั่งตามคำสั่ง ในใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความเยือกเย็น และความมุ่งมั่น เขาไม่ได้กลัวพ่อของเขาอีกแล้ว เพราะเขารู้ว่าเขามีไพ่ตาย นั่นคือข้อความที่ส่งถึงพีรวิทย์ ทันใดนั้นประตูแกลเลอรี่ก็เปิดออก เสียงเดินของรองเท้าหนังดังขึ้นอย่างหนักแน่น พีรวิทย์เดินเข้ามาอย่างสง่างามด้วยชุดสูทสีเข้ม และรอยยิ้มที่ทำให้ทั้งแกลเลอรี่สว่างขึ้น เขาดูสุขุม มีเสน่ห์เย้ายวน และเต็มไปด้วยอำนาจ ไทม์เห็นพีรวิทย์ทันที ร่างของเขาก็แข็งทื่อ ทุกความหวาดระแวงและความเจ็บปวดในอดีตพุ่งขึ้นมาเต็มหน้า ไทม์พยายามสงบสติอารมณ์ เดินเข้าไปขวางไว้ คุณพีรวิทย์ วันนี้คุณมาเร็วไปหน่อยนะครับ ผมยังไม่ได้ พีรวิทย์รักษารอยยิ้ม มองข้ามหัวไหล่ไทม์ไปที่นิด ผมมาตามนัดครับไทม์ มีคนส่งข้อความมาหาผมตั้งแต่เมื่อคืน เขาบอกว่ามีเรื่องสัญญาสำคัญ ที่เกี่ยวกับลูกชายของคุณที่ต้องคุยเป็นการส่วนตัว ไทม์หันขวับไปมองนิดโดยทันที ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความตกใจอย่างที่สุด ความหวาดระแวงของไทม์กลายเป็นความจริงที่เจ็บปวด นิด แกทำอะไรลงไป นิดลุกขึ้นยืน เดินเข้ามาหาทั้งคู่ด้วยความกล้าหาญที่ได้มาจากความเจ็บปวดที่สะสมมานาน นิดพูดขึ้นด้วยเสียงดังและหนักแน่น ผมเป็นคนเรียกเขามาเองครับพ่อ ผมแค่อยากจะรู้ว่าคุณพีรวิทย์มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการเป็นผู้ปกครองของผมเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว ไทม์ตะคอกใส่ หุบปากนะนิด แกไม่รู้เรื่องอะไรนี่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ พีรวิทย์ยกมือห้ามไทม์อย่างใจเย็น มองนิดด้วยความสนใจใคร่รู้ ใจเย็นก่อนนะครับนิด ผมยินดีที่จะตอบคุณทุกอย่างที่คุณอยากรู้ แต่เรื่องนี้มันอาจจะซับซ้อนกว่าที่คุณคิด ไม่ซับซ้อนหรอกครับผมรู้ว่าพ่อพยายามปกปิดเรื่องแม่ของผม แล้วแต่ผมหาชื่อทนายความเจอแล้วและทนายคนนั้นก็คือคนที่ทำคดีให้กับคุณคุณต้องบอกผมมานะครับว่าใครคือคนที่ทำร้ายแล้วก็ทิ้งพ่อของผมไปจนทำให้พ่อกลายเป็นคนหวาดระแวงจนถึงทุกวันนี้ พีรวิทย์ ถอนหายใจอย่างอ่อนล้า รอยยิ้มของเขาจางหายไป แล้วหันหน้าไปมองที่ไทม์ที่กำลังยืนตัวสั่นเทา ไทม์พอเถอะ ผมว่าเราควรจะต้องบอกความจริงกับเขาได้แล้ว ไทม์กรีดร้องอย่างเจ็บปวด ไม่ ผมบอกแล้วว่าผมจะปกป้องเขา ผมจะไม่มีวัน ให้ความน่ารังเกียจของคุณเข้ามาทำลายเรา ไม่ให้คุณเข้ามาทำลายเขาเหมือนอย่างที่คุณทำกับผม พีรวิทย์พูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่ว่าบาดลึก อย่างนั้นหรือ ไทม์สิ่งที่ผมทำน่ะผมไม่เคยตั้งใจจะทำลายคุณเลย แต่ความจริงคือ ผมหนีผมยอมรับว่าผมหนีจากคุณไป เพราะผมกลัวกับการต้องเป็นพ่อ ผมไม่พร้อมที่จะเป็นพ่อ ผมไม่เคยพร้อมที่จะรับผิดชอบครอบครัวร่วมกับคุณ ไทม์ พีรวิทย์หันกลับมามองนิดตรงๆด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความจริงใจ และเจ็บปวด นิดฉันจะบอกความจริงให้เธอฟังนะ ฉันนี่แหละ คือพ่อคือพ่อของเธออีกคน และฉันก็เป็นคนที่ทอดทิ้งพวกเธอ ทั้งสองคนไป เมื่อสิบห้าปีที่แล้ว นอกจากสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการเป็นผู้ปกครองแล้วยังมีสำเนาใบรับรองการเกิด และภาพถ่ายเก่าที่นิดไม่เคยได้มีโอกาสเห็นมาก่อนจากไทม์เลย เอกสารทุกฉบับพีรวิทย์คลี่มันออกอย่างช้าๆแล้ววางต่อหน้าไทม์และนิด พีรวิทย์พูดด้วยน้ำเสียงที่เฉียบขาดและทำลายล้าง ดูซะนิด อย่าให้พ่อขี้ขลาดของเธอคนนี้โกหกเธอได้อีกต่อไป ดวงตาของนิดเบิกกว้างแต่ไม่ได้โวยวายในทันที เขามองเอกสารสลับกับที่ไทม์ทรุดตัวลงเล็กน้อยใบหน้าของเขาดูสับสนอย่างรุนแรง นิดก้าวไปข้างหน้าอย่างเชื่องช้า หยิบภาพถ่ายเก่าขึ้นมาดู นี่ นี่มัน นี่มันภาพถ่ายพ่อ พ่อกับคุณ นี่มันเป็นภาพตัดต่อใช่ไหมครับทำทำไม พ่อพ่อดูเหมือนไม่ใช่พ่อเลยอ่ะไม่ใช่ไม่เหมือนเลย ไม่เหมือนพ่อแต่เป็นพ่อ นิดพยายามหาเหตุผลทางตรรกะมาปฏิเสธภาพ เพราะนั่นคือภาพของหญิงสาวคนหนึ่ง ในชุดผู้หญิง ที่หน้าเหมือนพ่อไม่ผิดเพี้ยน นิดปล่อยภาพถ่ายลงอย่างช้าๆ แล้วเลื่อนสายตาไปที่สำเนาใบรับรองการเกิด เขาอ่านชื่อซ้ำๆ ธรินี ธรินี ธรินีคือใคร ใครคือธรินีครับ นี่ นี่ก็นี่เป็นเอกสารปลอมใช่ไหม คุณจัดฉากขึ้นมาใช่ไหมครับ คุณพีรวิทย์ พ่อ พ่อผมชื่อธามครับ พ่อผมชื่อธามไม่ใช่ ไม่ได้ชื่อธรินีครับ ธรินีเป็นชื่อผู้หญิง แล้วใคร พีรวิทย์มองนิดด้วยแววตาที่ไร้ความเมตตา แล้วพุ่งเป้าไปยังจุดที่เจ็บปวดมากที่สุด นิดคนที่เธอเรียกว่าพ่อก็คือผู้ให้กำเนิดเธอ แท้ที่จริงแล้วเดิม ชื่อของเขาคือธรินี เขาตัดสินใจทำลายตัวตนของความเป็นผู้หญิงทิ้งไป เพื่อสร้างกำแพงป้องกันตนเอง นิดเหมือนโดนสายฟ้าฟาดใส่ ทั้งไม่เข้าใจและทั้งสับสน ไม่ไม่จริง นี่ที่ผ่านมาคือพ่อพ่อโกหกผมเหรอ พ่อพ่อไม่ใช่พ่อ แล้วคุณ นิดชี้ไปที่พีรวิทย์ คุณคือคุณคือพ่อ แล้วแล้วแม่ของผมล่ะ แม่ธรินี ธรินีเป็นผู้ชาย ยังไง นิดพูดด้วยความสับสนไปหมด ราวกับปะติดปะต่อเรื่องราวให้เข้ากันไม่ได้สักที ไทม์ทรุดตัวลงนั่งกับพื้นอย่างหมดแรง พอแล้ว ผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแล้วพีรวิทย์ พีรวิทย์เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เขาเอื้อมมือลงไปแตะไหล่ของไทม์ พีรวิทย์เงยหน้ามองนิด ใช่ครับ ผมคือคนคนนั้น ผมชื่อพีรวิทย์ คือพ่อตัวจริงของเธอ และไทม์ก็คือคนที่คลอดเธอออกมา ซึ่งในเวลานั้น เธอยังคงใช้ชื่อว่าธรินี พีรวิทย์พูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำเพื่อย้ำ นิด เธออาจสงสัยเรื่องการมีอยู่ของแม่ของเธอมาโดยตลอดใช่ไหม ฉันย้ำอีกทีว่าแม่ของเธอ ไม่เคย ไม่เคยหายไปไหนเลย แม่ของเธออยู่กับเธอมาตลอด พีรวิทย์ชี้เพื่อย้ำไปที่ไทม์ที่นั่งทรุดตัวอยู่ที่พื้น ธารินีก็คือแม่ของเธอ คือคนคนนี้ที่เธอเข้าใจและเรียกมาตลอดสิบห้าปีว่าพ่อนั่นแหละ ธารินีที่เปลี่ยนชื่อเป็นไทม์ได้อุ้มท้องเธอมานิด แล้วเลือกที่จะเปลี่ยนจากแม่ เป็นพ่อ เพื่อให้เธอมีเสาหลักที่แข็งแกร่ง แม่ที่เธอเรียกร้องตามหานั่นก็คือผู้หญิงในตัวของไทม์ที่เขาตัดสินใจทิ้งมันไปทั้งหมดก็เพื่อปกป้องเธอจากผมเอง นิดมองไทม์ที่ทรุดอยู่กับพื้น ความรังเกียจในความอ่อนแอ และความสงสารในความเจ็บปวด ผสมปนเปกัน นิดกล่าวด้วยเสียงที่เยือกเย็นที่สุด ตอนนี้คุณก็เป็นภาพโกหกที่ผมเคยเชื่อ